ทำบุญไปเถอะ เดี๋ยวกรรมก็หาย ประโยคนี้คนไทยแทบทุกคนเคยได้ยิน บางคนเชื่ออย่างสนิทใจ บางคนทำบุญแบบทุ่มสุดตัว เพราะหวังให้ชีวิตดีขึ้นทันที แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ พระพุทธเจ้าทรงสอนจริงหรือไม่ว่าบุญสามารถล้างกรรมได้ หรือความเชื่อนี้เป็นเพียงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง เพราะอยากหนีความจริงของชีวิต วันนี้เราจะค่อยๆเปิดความเข้าใจนี้อย่างตรงไปตรงมา ตามหลักพุทธแท้จริง และคำตอบอาจทำให้หลายคนตกใจมากกว่าที่คิด หนึ่ง ความเชื่อที่ฝังรากในสังคมไทย ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนว่า ถ้าทำผิดให้ไปทำบุญ ถ้าชีวิตแย่ไปโปรยปลา ถ้าเจ็บป่วยไปถวายสังฆทาน ถ้าธุรกิจตกไปสร้างพระ หลายคนถึงขั้นเชื่อว่าทำบุญมากพอกรรมจะหายไป นี่คือรากของความเข้าใจแบบบุญล้างบาป ซึ่งจริงๆแล้วไม่เคยปรากฏในคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย แม้แต่คำว่าล้างกรรมก็ไม่ใช่ภาษาของพุทธศาสนา เพราะในหลักกรรมของพระพุทธเจ้า กรรมไม่ใช่สิ่งที่ลบได้เหมือนคราบสกปรก แต่เป็นเหตุที่ต้องให้ผลเสมอ สอง กรรมคือกฎธรรมชาติไม่ใช่การลงโทษ ก่อนจะเข้าใจเรื่องบุญล้างกรรม เราต้องเข้าใจความหมายของกรรมให้ถูกก่อน กรรมไม่ได้หมายถึงโชคร้าย ไม่ได้หมายถึงการลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กรรมแปลตรงตัวว่าการกระทำ และสิ่งสำคัญที่สุดคือ กรรมเกิดขึ้นตั้งแต่เจตนา ไม่ใช่แค่สิ่งที่ทำออกมา แต่รวมถึงสิ่งที่คิดและตั้งใจ ดังนั้นเมื่อมีเจตนาแล้ว มันจะกลายเป็นเหตุ และต้องให้ผลในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เหมือนการปลูกเมล็ดพืช ปลูกมะม่วงก็ต้องได้มะม่วง ไม่มีทางปลูกมะม่วง แล้วไปปลูกกล้วยทับให้มันแทนได้ นี่คือกฎของธรรมชาติที่ไม่มีใคร แม้แต่พระพุทธเจ้าจะเปลี่ยนแปลงได้ สาม แล้วบุญคืออะไร บุญไม่ใช่เครื่องลบกรรม แต่บุญคือพลังของจิตที่ดี เกิดจากเจตนาที่บริสุทธิ์ เช่น เมตตา กรุณา เสียสละ พูดง่ายๆคือ กรรมเท่ากับเมล็ดที่ปลูก บุญเท่ากับดิน น้ำ และแสงแดด บุญไม่ได้ไปลบเมล็ดเก่า แต่ช่วยให้ผลที่เกิดขึ้นเบาลงหรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เช่น คนที่เคยทำผิดต้องเจอผลกรรมแน่นอน แต่ถ้ามีบุญมาก ผลนั้นอาจเกิดในรูปแบบเบา แทนที่จะเจอเหตุร้ายหนัก อาจกลายเป็นเรื่องเล็กๆ แทนที่จะสูญเสียทั้งหมด อาจเหลือทางรอด บุญจึงไม่ใช่ยางลบ แต่เป็นเหมือนร่มกันฝน ฝนยังตกแต่เราไม่เปียกเท่าเดิม สี่ ตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ มีเรื่องหนึ่งที่ถูกเล่ามาเสมอ ชายคนหนึ่งเคยทำกรรมหนัก ต้องได้รับผลเหมือนก้อนเกลือก้อนใหญ่ ถ้าเอาเกลือนั้นไปใส่ในแก้วน้ำเล็ก น้ำจะเค็มจนดื่มไม่ได้ แต่ถ้าใส่ลงในแม่น้ำใหญ่ ความเค็มแทบไม่รู้สึก กรรมเหมือนก้อนเกลือ บุญเหมือนปริมาณน้ำ กรรมไม่ได้หายไป แต่ผลกระทบเปลี่ยนไป นี่คือหลักการแท้จริงของพุทธศาสนา ห้า ความเชื่อที่ผิดอย่างอันตรายที่สุด ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของความเชื่อเรื่องบุญล้างกรรมคือ มันทำให้คนกล้าทำผิด เพราะคิดว่าทำบุญทีหลังเดี๋ยวก็หาย นี่คือการเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง เพราะกรรมไม่ได้หายไป และที่สำคัญ เจตนาที่ทำบุญเพื่อลบความผิด ไม่ใช่เจตนาบริสุทธิ์ บุญที่เกิดจึงน้อยมาก เหมือนคนทำความดี เพราะอยากหนีผลกรรม ไม่ใช่เพราะเข้าใจความดี จิตยังเต็มไปด้วยความกลัวและความโลภ แบบนี้บุญไม่เต็ม หก สิ่งเดียวที่เปลี่ยนกรรมได้จริง ในพุทธศาสนามีสิ่งเดียวที่เปลี่ยนทิศทางชีวิตได้จริง นั่นคือการเปลี่ยนเจตนาในปัจจุบัน เมื่อเราหยุดทำเหตุใหม่ที่ไม่ดี และเริ่มสร้างเหตุใหม่ที่ดี ชีวิตก็เปลี่ยนทันที ไม่ใช่เพราะกรรมเก่าหายไป แต่เพราะเราไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่ม นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสติ ไม่ใช่สอนให้ไปสะสมบุญอย่างเดียว แต่สอนให้หยุดเหตุแห่งทุกข์ เจ็ด การทำบุญเยอะแต่ชีวิตยังทุกข์ คำตอบง่ายมาก เพราะเขายังสร้างกรรมใหม่อยู่ตลอด เหมือนคนตักน้ำใส่ถัง แต่เจาะรูด้านล่าง เท่าเติมเท่าไหร่ น้ำก็ไม่เต็ม บุญก็เช่นกัน ถ้าเรายังคิดร้าย พูดร้าย ทำร้ายใคร บุญก็ไหลออกไปเรื่อยๆ ชีวิตจึงไม่เปลี่ยน แปด การทำบุญที่แท้จริงตามพุทธศาสนา การทำบุญที่แท้จริงไม่ใช่แค่การให้วัตถุ แต่คือการเปลี่ยนจิตใจ เช่น ให้อภัย ไม่โกรธ ไม่อิจฉา ไม่ทำร้ายใคร บุญแบบนี้มีพลังมากกว่าการถวายเงินจำนวนมหาศาล เพราะมันเปลี่ยนรากของกรรม ไม่ใช่แค่ผลภายนอก เก้า ความจริงที่ลึกที่สุด พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างชัดเจนว่า สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ไม่มีใครหนีผลกรรมได้ แม้แต่พระองค์เองยังต้องรับผลกรรมบางอย่าง แต่พระองค์สอนให้เราเข้าใจว่า ความหลุดพ้นไม่ได้เกิดจากการลบกรรม แต่เกิดจากการไม่ยึดกรรม เมื่อจิตไม่ยึด กรรมก็หมดอำนาจในการสร้างทุกข์ นี่คือระดับสูงสุดของพุทธศาสนา สิบ สรุปความจริง ทำบุญล้างกรรมได้ไหม คำตอบคือ ไม่ได้ แต่บุญสามารถทำให้ผลกรรมเบาลง เปลี่ยนสภาพชีวิต สร้างทางออกใหม่ และที่สำคัญที่สุด บุญช่วยให้เรามีสติไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่ม นี่คือความหมายแท้จริงของการทำบุญ ความเข้าใจผิดเรื่องบุญล้างกรรมทำให้คนจำนวนมาก เสียเงิน เสียเวลา และเสียโอกาสในการพัฒนาจิตใจ แต่เมื่อเราเข้าใจหลักกรรมอย่างถูกต้อง เราจะรู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การทำบุญเพื่อหนีอดีต แต่คือการใช้ปัจจุบันสร้างเหตุใหม่ที่ถูกต้อง เพราะชีวิตเราในวันพรุ่งนี้ไม่ได้ถูกกำหนดโดยกรรมเก่าเพียงอย่างเดียว แต่ถูกกำหนดโดยสิ่งที่เรากำลังเลือกทำในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับผม ตาหยี กฎแห่งวิญญาณ Spirit Law ช่องทนายวิญญาณ สวัสดีจ้า